เอาดิ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่เอาสักหน่อย อ๋อ ดูสภาพแล้วไม่ต้องดิ้นนะครับ ดูแล้วดิ้นยังไงก็ไม่น่าไปไหวนะครับ อ๋อพอดีกว่า เพราะว่าไม่มีน้ำล้างล้อด้วยครับโอ้โห โดนัทครับโดนัท อ่าเอาละพอแล้ว โอ้โหจะมาดันฟางนะครับท่านผู้ชม ดูแล้วไม่ไหวครับจอดดีกว่ารอรถมาดึงนะครับ อ่ะช่วงนี้ก็ รอรถมาดึงนะครับ โน่นมาไกลๆแล้วนะ เดี๋ยวก็มันดินมันอ่อนนะครับจะมากันฟาง แล้วก็จะจุดไฟแล้วก็จะ ไถปรับพื้นที่นะครับ ก็เลยงานเข้าซะเลย อ่ะมาแล้วครับ แอล สี่สิบห้า จะไหวหรือไม่ไหว ยังไง <laughs> ไม่ใช่จมทั้งสองคันอีกล่ะ โอ้โหอากาศร้อนจัดนะครับท่านผู้ชม ก็จะกันไฟนะครับแล้วก็เขาจะยังไงจุดฟาง แล้วก็จะปรับพื้นที่เป็นกระทงเดียวนะครับ รวมกันเป็นอันเดียวเลย วิ่งผ่านไปโดนเลยครับ ดินอ่อนจุ๊บเลย อ่ะจะขึ้นโดยดึงหรือจะวิน อ่ะเราอยู่ข้างบนนะครับ ค่อนข้างจะร้อน เดี๋ยวขึ้นเสร็จก็กลับบ้านเลยครับวันนี้เพราะยังไงก็ทำงานไม่ได้นะครับ หรืออาจจะลองเกียร์ข้างบนนิดๆหน่อยๆน่าจะกลับบ้านนะครับเพราะว่าโอ้โหค่อนข้างจะอันตรายนะครับ อ้าวรอลุ้นนะครับท่านผู้ชม
ไปเอารถไถพ่อกูมา
อ้าวนิดหน่อยเองครับ ครึ่งล้อเหนียวเหนียวครับเหนียวเหนียวไม่มีน้ำล้างล้อด้วย อาจจะใช้วินนะครับ
บอกมาทำธุระ ครับ
อ่าทางทุ่งเนี่ยนะครับมี แอล สี่สิบห้า อยู่ตัวเดียวนะครับทางทุ่ง เดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้ จะขึ้นไม่ขึ้นนะครับ เอา
เอายามอีกเปล่า มันมันมันจมมาดิ
อ่าขึ้นแล้วจะรีบกลับบ้านแล้ว นี่แหละครับงานก็ไม่ได้มาติดลมอีก เอ้ย เอ้ย โอ้โหน่าจะเผาหลังเต็มๆนะครับ เอาเอาโซ่มาด้วยโซ่พันอยู่นะครับ อ่ะหาทิศหาทางหาเหลี่ยมใหม่นะครับ อ่ะอีกสักครั้งหนึ่ง ไปขึ้นไปเร็วๆร้อน อ้าวหลุดไปแล้วโซ่ ไปขึ้นเลยแล้วจะกลับบ้านแล้วเย้ เอาละครับเรียบร้อยอย่ามาอีกนะตรงนี้ ตรงนี้ก็ลอยนะครับแต่ดิ้นขึ้นได้นะครับ อ่าที่ระลึกจำไว้อย่ามา เนี่ยผลงานนะครับมดลากช้าง
แค่ไฟไปอ่ะ
นี่พลังเหลือเฟือ <laughs> ไปกลับบ้านแล้วครับวันนี้งานการไม่ได้ <laughs> พบใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ